ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ eSport สามร้อยหกสิบ องศา ข่าวแรกขอเกริ่นมาก่อนเลยนะว่ามีข่าวที่ทุกคนรอคอยก็คือข่าวของเกม Dota ทู นั่นเอง
รอคอยเพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าในอาทิตย์ที่แล้วเราบอกว่าเราจะทำข่าว Dota ทู แต่สุดท้ายเราก็ตัดออกไป มาดูข่าวแรกกันเลยดีกว่าครับ
อ่ะ พูดถึงทีม Dota ทู เนี่ยก็ต้องพูดถึงทีมนี้ครับ OG หลังจากที่มีข่าวคราวว่าอานากลับมาแล้ว ซึ่งตอนนี้ OG ก็สถานการณ์ก็ต้องบอกว่าก็ยังไม่ได้คืนฟอร์มแชมป์เก่าสักเท่าไหร่ ชนะตอนนี้สกอร์อยู่ที่ชนะ สอง แพ้ หนึ่ง ชนะเนี่ยคือชนะทีมแบบมาจากดิวิชั่นล่างอย่างเบลม หรือว่าอย่าง Smash Hellbear
เป็นทีมแบบหน้าใหม่หน้าใหม่
แล้วก็ไปแพ้อย่างอาอะไรแอนสองหนึ่ง แต่ว่าทาง OG เนี่ยคือมีความมั่นอกมั่นใจนะ ชายผู้เป็นแบบศูนย์รวมจิตใจของทีม
นั่นก็คือ
เซฟ
ที่เจ็บคอไหมเนี่ย <laughs> อ่ะ
ไม่เจ็บ ตึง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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ยพอ
เซฟเนี่ยพูดออกมาเลยว่าเนี่ยตอนนี้ OG เนี่ยที่มันยังดูและซ้ำและทราย เพราะว่าอ่าที่มันแข่งอยู่ตอนนี้มันเป็นการแข่งขันออนไลน์ ลองมาเจอกันที่ออฟไลน์เนี่ยบอกเลยว่า OG เนี่ยจะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังตีนได้เลย
<laughs> คืออันนี้หมายถึงว่าเขาพูดดีขึ้นดีขึ้น
เออ
หน้ามือเป็นหลังตีนเนี่ยน่าจะหมายถึงว่าจากดีแล้วเป็นแย่นะพี่ <laughs> เออ
เออ <laughs> หลังตีนเป็นหน้ามือเออ จะพลิกเป็นแบบ OG ที่แฟนๆเฝ้ารอ
ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับว่า OG เนี่ยเพิ่งจะได้อานากลับมาเนาะอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวนิดนึงเพื่อให้ตัวเองเนี่ยไม่ต้องได้บอก
เออ <laughs> ข่าวต่อไปเลยก็เป็นเรื่องของ Dota ทู อีกเช่นกัน ทีนี้ก็ต้องพูดถึงชายอีกคนหนึ่งแล้วกันที่มีความมั่นอกมั่นใจเช่นเดียวกัน คนนี้ก็คือนิโกเบบี้เอ
จากทีม Alliance นั่นเอง
อ เป็น carry จอมโหดชาวบัลแกเรีย ชื่อประเทศอะไรแม่งอย่างโยเกิร์ตเลย คือนิโกเบบี้เนี่ยเคยจริงๆเขาพูดไว้นานแล้วแหละตั้งแต่สองพันสิบแปด
อ่า
แล้วบอกว่าถ้าเขาเป็น carry ให้กับทีม แอล จี ดี เนี่ยบอกได้เลยว่า OG เนี่ยไม่มีทางได้แชมป์
อืม
เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็คิดว่าแบบเออนิโกเบบี้มันก็แบบแค่แบบเด็กปากดีปากแจ๋วไปงั้นแหละแต่ว่า
อ่าคือตอนนั้นเนี่ยนิโกเบบี้พูดขึ้นมาก็จะมีคอมเมนต์เยอะแยะมากมายเลยนะบอกว่าโอ้ยจะมาโม้อย่ามาโม้อะไรอย่างเงี้ย
เอ อมึงหิวแสงเหรอหรืออะไร
เอ อมาพูดตอนนี้ใครก็พูดได้เออ
ถูกต้องแต่ว่าคำพูดนะเหมือนจะกลายเป็นจริงขึ้นมาแล้ว เพราะว่าตอนเนี้ยนิโกเบบี้เนี่ยโชว์ฟอร์มใน
อืม
Dream League ได้แบบโอ้โห แบบโคตรโหดเลย ไล่ฆ่าเขายับเลย โชว์ฟอร์ม skill carry ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพของฮีโร่แต่ละตัวที่เขาเล่นมาก
อืม
โดยเฉพาะไอตัววอยเนี่ยเฟสบอยที่นิโกเบบี้เล่นนี่คือแบบโคตรเข้มเลย
อ่า
ครอบแม่นครอบโซนทุกจังหวะเล่นแบบได้แบบ outplay สุดๆ เลยคิดว่านิโกเบบี้เนี่ยถ้าวันนั้นเขาไปอยู่กับ แอล จี ดี เนี่ยก็ไม่แน่นะ แต่ว่าคือตอนนู้นนักวิเคราะห์ทุกคนเนี่ยวิเคราะห์เป็นสิ่งเดียวกันว่าไอ้ที่ แอล จี ดี แพ้ OG เนี่ยเกิดจากข้อผิดพลาดของทางด้านอาเมะด้วยที่แบบตัดสินใจแบบพลาดเยอะพอสมควรแล้วกัน
นิโกเบบี้ก็เลยบอกว่าถ้าเขาไปเป็น carry แทนอาเมะเนี่ยน่าจะดีกว่านี้ซึ่งตรงนี้นะครับฟอร์มของนิโกเบบี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆอย่างที่พี่แม็กบอก
อ่าถูก
มันก็เลยทำให้ตอนนี้นะครับทีม Alliance ที่เขาอยู่ด้วยเนี่ยชนะมาถึง สี่ เกมติดเลยครับ แต่ละเกมที่ชนะมานะครับก็ชนะทีมใหญ่ๆหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทีม Liquid ทีม OG ทีม Nigma แล้วก็ทีม Secret ด้วยครับที่เพิ่งชนะไปล่าสุด
อ่า
ถึงแม้ว่าจะเป็นการชนะแบบ สองต่อหนึ่ง เกมหมดเลยก็ตาม แต่ว่าสุดท้ายผู้ชนะก็คือชนะครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งตรงนี้นะครับหลังจากที่เขาพวกเขาชนะมาแล้วเนี่ยลิมนะครับหนึ่งในผู้เล่นในทีม Alliance นะครับก็ออกมาบอกว่าหลังจากที่จบเกมที่ชนะทางด้านของ Secret แล้วเนี่ยพวกเขาจะต้องการไปพักผ่อนครับคือแบบจะไปสปา อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าไปสปาแบบไหนนะ
ออนเซ็นออนเซ็น
เอออาจจะ
ออน
นวดนวด
ออนเซ็นอ๋อ
เซนนะ
ไปนวดไปนวด
เออออนแต่ว่าหลังจากนี้นะครับสามเกมที่พวกเขาต้องเจอเนี่ยเรียกว่าเป็น tier ที่ต่ำกว่าพวกเขาสักหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรนะ
Tundra Esports นะครับ
อ่า
Brame แล้วก็ Hellbear Smasher
ครับผม
คือ Tundra เนี่ยมาจากตอนซีซั่นหนึ่งอยู่แล้วนะครับ
อืม
แต่ว่าเป็นทีมที่ทำผลงานได้ไม่ดีเท่าไหร่ รู้สึกจะอยู่อันดับประมาณอันดับ ห้า อันดับ หกเนี่ยแหละ ส่วนอีก สองทีมอย่าง Brame แล้วก็ Hellbear Smasher เนี่ยเป็นทีมที่มาจากดิวิชั่นล่าง
ก็สรุปว่าสามทีมนั้นเป็นทีมที่แบบว่าไม่ได้ถูกคาดหวังอะไรมาก แล้วก็ยังไปแพ้ทีมอย่าง OG อย่างเงี้ยโอ้ Alliance จบสบายกูจะโดนด่าใช่ไหมเนี่ย
ครับ อ่า แต่ว่าเส้นทางเขาสดใสจริงอะไรอัน
ครับผม Alliance ตอนนี้ก็คือถ้าหากว่าดูตามคะแนนแล้วนะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้สิทธิ์นะครับไปแข่งในรอบ Play-off Major ค่อนข้างเยอะพอสมควร
ถูกต้อง
เพราะว่าอันดับหนึ่งของอ่าลีกที่เขาเล่นอยู่นะตอนนี้
รายการ Dream League ซีซั่นสิบห้า นะครับ ดี พี ซี Western Europe Upper
อืม
Upper Division นะครับ ซึ่งจริงๆ มันเป็นลีกเก็บแต้ม ดี พี ซี ของยุโรปนั่นแหละ จริงมันมีของทุก region เลย ไม่ว่าจะเป็นยุโรป จีน Southeast Asia แล้วก็
อ่ะ
North America South America
ตอนนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่คำว่าซีซั่นหนึ่งเนี่ยมันจะมี หก รายการ หก รายการแรกเนี่ยจะเป็นรายการเพื่อเก็บคะแนนถูกไหมครับ แล้วใครที่ชนะได้แชมป์
ได้แชมป์เนี่ยจะได้ไป Major แต่ว่าเข้าไปอยู่เพลย์ออฟเลย ส่วนที่สองเนี่ยก็คือจะได้ไปอยู่รอบ group stage
ก็คือใครได้อันดับดีๆของแต่ละรายการเนี่ยก็จะได้ไปแข่งในรายการสุดท้ายนะครับที่เป็นช่องสีเหลืองที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับไอช่องสุดท้ายมันเขาเรียกว่า Major League เป็นรายการที่แบบว่าใหญ่ที่สุดในแต่ละซีซั่นนะครับตอนนี้ก็อย่างที่เราเห็นไปครับอย่างซีซั่นแรกเนี่ยทีมที่ได้แชมป์ไปก็เป็น Invictus Gaming ทีนี้ตอนนี้ทางด้านของ OG อยู่อันดับที่ ยี่สิบแปด ของตารางนะครับมีแค่ สี่สิบสองจุดห้า แต้มทำไมถึงเป็น สี่สิบสองจุดห้า แต้มครับแต้มที่เหลือมันหายไปไหน
จริงๆเขาได้อยู่ ห้าสิบ แต้ม แต่ว่าเขาโดนหักไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากการเปลี่ยนตัวผู้เล่นออกซึ่งเอามิดวันออกแล้วก็เอาอานามาแทนนั่นแหละ
อืม
ถามโค้ช
มากยิ่งขึ้น
OG MY Time หน่อยครับ ว่าทำไมถึงเอามิดวันออกครับ
สำหรับท่านผู้ชมทุกคนนะครับที่บอกผมว่าผมเนี่ยเป็นติ่ง OG ทำแต่คลิป OG นู่นนี่นั่นต้องบอกตรงนี้เลยครับว่าเรื่องของกู อ่ะมาดูข่าวต่อไปดีกว่านะครับท่านผู้ชมครับข่าวนี้ผมเชื่อว่าน่าจะมีผลกระทบกับท่านผู้ชมทุกคนที่เล่นเกมในอนาคตอย่างแน่นอนครับทาง Microsoft เนี่ยเขาได้มีการปรับเปลี่ยนอัตราส่วนในการแบ่งจ่ายรายได้กับเหล่า Developer หรือว่าผู้พัฒนาเกมนั่นเองเขาได้ปรับเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์จากก่อนหน้านี้ที่แบ่งกับพวก Developer จาก เจ็ดสิบ สามสิบ เพิ่มมาเป็น แปดสิบแปด ต่อ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็คือ Developer เนี่ยก็จะได้เงินมากขึ้นนั่นเอง ซึ่งถ้าหากว่าเราเปรียบเทียบกับค่ายเดิมที่เป็นดังๆ อันดับหนึ่งของโลกนะตอนนี้นะอย่าง Steam เนี่ย
ครับ
Steam เนี่ยตอนนี้อัตราส่วนเนี่ยแบ่งกับผู้พัฒนาเกมอยู่ที่ เจ็ดสิบ สามสิบ สมมุติผมเนี่ยสร้างเกมขึ้นมาเกมหนึ่งแล้วผมเอาไปขายใน Steam เวลามีคนซื้อหรือดาวน์โหลดเกมผมหนึ่งครั้งเนี่ยผมจะได้ไปทั้งหมด เจ็ดสิบ บาท ส่วน Steam เนี่ยก็จะกินค่าหัวไป สามสิบ บาท แต่ถ้าสมมุติว่าผมเอาเกมของผมเนี่ยมาขายใน
อ่า
Microsoft Store ผมก็จะทั้งหมด แปดสิบแปด บาท ส่วน Microsoft ก็เอาไป สิบสอง บาทนั่นเอง
มันก็เกิดเป็นคำถามขึ้นมาแล้วกันว่าไอ้ Steam เนี่ยมันมีมาตั้งตั้งแบบแทบจะสองทศ ทศวรรษแล้วนะครับ
เอาใหม่เลยครับ พี่ทำอะไรมาเนี่ย
เออ นอนน้อย นอนน้อย
ผมบอกแล้วพี่ทำการบ้าน
เออ ทำการบ้านแล้ว ทำทุกคืนเลย หมายถึงอ่านข่าว
ท่านผู้ชมคิดแบบผมใช่ไหมฮะ
ก็เกิดคู่แข่งอย่าง Epic Games Store ในไม่กี่ปีนี้ที่ผ่านมา มันก็มีคำถามเกิดขึ้นมาต่อทุกคนนะว่าส่วนแบ่งระหว่าง Developer กับคนขายเนี่ย มันจะควรจะเป็นเท่าไหร่ดี ไอ้ เจ็ดสิบ สามสิบ เนี่ยมันโอเคอยู่แล้วหรือเปล่า เราจะได้คำตอบกันว่า Microsoft Store ที่เขามาทำเป็น แปดสิบแปด ต่อ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันตอบโจทย์แล้วหรือเปล่า จริงๆมันก็ต้องแข่งกันนะ เพราะว่า Microsoft Store เนี่ยเขาก็ไม่มี use ไม่มีฐาน user เข้า Steam แน่นอน อันนี้ค่อนข้างมั่นใจนะครับ
ถามถามถามเล่นๆรู้ไหมอยู่ไหน
Microsoft Store อยู่ไหนฮะ
ท่านผู้ชมเคยใช้ Microsoft Store หรือเปล่าครับ ถ้าพิมพ์ไปในแถบด้านล่างไอ้แถบคำว่า Search เนี่ย ลองพิมพ์ดูมันจะมีขึ้นมาใช่ไหม
เออจริงๆผมเคยเห็นแล้วกันเวลาพิมพ์อะไรจะ search นู่น search นี่ search ไฟล์งานเนี่ยมันชอบขึ้นมา Microsoft Store
อ่า ที่ Microsoft Store สามารถทำแบบนี้ได้ เพราะว่าพวกเขาไม่ได้มีฐาน User อยู่ในมือ คือมันไม่ได้ดึงดูดใจผู้พัฒนาเกมสักเท่าไหร่ ถ้าหากว่าเปรียบเทียบนะครับ เหมือนเซเว่นกับร้านค้าของชำแบบปกติธรรมดาเนาะ
เหมือนร้านป้าช่วยร้านป้าช่วย
อ่าสมมติร้านป้าช่วยเป็นร้านขายของขึ้นมาร้านหนึ่งเงี้ยเนาะถ้าหากว่าผมเอาของไปขายในเซเว่นเนี่ยโอกาสของคนที่จะเข้ามาในร้านและเห็นสินค้าของผมเนี่ยมันก็มีเยอะกว่าในขณะที่ร้านป้าช่วยเนี่ย
คนไม่รู้จัก
โอกาสที่จะได้ขายสินค้ามันก็มีน้อยกว่านั่นเองครับเรียกว่าเป็นผู้กุมอำนาจดีกว่าเป็นผู้แบบอยู่อันดับสูงที่สุดตอนนี้นะครับก็ยังคงเก็บฐานแฟนคลับเก็บฐานลูกค้าเอาไว้ได้เยอะทำให้ตอนนี้เขายังคงได้เปรียบอยู่อันที่จริงเนี่ยแพลตฟอร์มที่น่าจะมาตีตลาดได้มากที่สุดก็น่าจะเป็นทางด้านของ
เออ
Epic Game Store นั่นเองนั่นเองครับที่ตอนนี้พวกเขามีการใช้เงินเพื่อกวาดเอาแบบว่า user เข้ามาอยู่ในมือครับไม่ว่าจะเป็นการแจกเกมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วค่อยมาหวังเอากำไรในตอนท้ายนั่นเองซึ่งตรงนี้มันเป็นหลักการเดียวกันกับพวกแบบ
อา
Grab หรือว่า Food Panda อะไรอย่างเงี้ยครับที่เราเห็นตอนแรกเขาจะลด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 ส่วนตอนนี้ก็เก็บกูเต็มเลยเฮ้ยลูกค้าลูกค้าลูกค้าท่านผู้ชมดูเห็นไหมผมเพิ่งจะสั่ง
Grab เออ เออเออ
Grab ไปเองเนี่ยเนี่ย
เออ สปอนเซอร์ Foodpanda ดูอยู่
Food Panda ก็ดีเหมือนกัน <laughs> มันนี่มันเป็นหลักการเดียวกันนะซึ่งตรงนี้เราต้องมารอดูกันว่าพอมาปรับเปลี่ยนแบบนี้เนี่ยจะมี Developer หรือว่าผู้พัฒนาเกมเนี่ยเอาเกมมาลงใน Microsoft Store มากขึ้นหรือเปล่าแต่ว่าสิ่งสำคัญที่ผมมองตรงนี้เลยนะครับคือไม่ใช่แค่เอาเกมให้มีในร้านค้าของตัวเองมากขึ้นนะสิ่งสำคัญของ Microsoft ที่ต้องทำก็คือเรื่องของการตลาดนั่นเองครับมีลดราคาเกมไหมหรือว่ามีอะไรจุดสนใจที่ทำให้คนดูเนี่ยเข้าไปใช้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับถ้าพูดถึง User ที่อยู่ในมือเนี่ย Microsoft ก็ไม่ได้น้อยนะครับเพราะว่าอย่างเราๆเนี่ยก็ใช้ Windows กันอยู่แล้วมันถูกติดตั้งมากับตัว Windows มาอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าทำยังไงให้คนเนี่ยหันกลับมาใช้เท่านั้นเองครับถ้าหากว่าสมมุติว่าวิธีการของ
ต้องครับ
Microsoft มันได้ผลนะครับมันก็จะเป็นการบีบทำให้ทางด้านของ Steam เนี่ยต้องปรับเปลี่ยนอัตราส่วนของตัวเองด้วยเหมือนกันสมมุติว่าคนเนี่ยเริ่มแห่ไปใช้ Microsoft มากขึ้นไปใช้ Epic Store มากขึ้นทางด้านของ Steam เขาก็ต้องพยายามยื้อเพื่อให้ User ของตัวเองมันอยู่กับตัวเองและตรงนี้ถามว่ามันเกิดผลกระทบอะไรกับพวกเราโดยตรงไหมมันจะเกิดผลกระทบก็ต่อเมื่อถ้าหากว่าพวกเขาสามเจ้าใหญ่เนี่ยยิ่งแข่งกันยิ่งเท่าไหร่ราคาของเกมมันก็จะยิ่งถูกลงเราก็จะได้เห็นแบบว่ามี hard sale นู่นนี่นั่นอะไรเยอะบ่อยๆมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับซึ่งจริงๆ Steam ก็มีลดบ่อยอยู่แล้วแต่ว่าเราอาจจะเห็นแบบที่มันเยอะกว่านั้น
เป็นการแข่งขันระหว่างผู้ผลิตนะ ก็เป็นกำไรให้แก่ผู้บริโภคแล้วกัน
ใช่ครับมาดู ข่าวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ
เรื่องของ
แอลแอล
เกม LOL นะครับ
ครับ
เกม LOL เนี่ยเป็นเกมที่ต้องบอกว่ามีมูลค่ามหาศาลในวงการ e-sport เลย มันมีเรื่องของบริษัทที่ชื่อว่า ที เจ Sports บริษัทด้านการลงทุนที่ก่อตั้งโดย Tencent แล้วก็ Riot จับมือกับ Huya ที วี ที่มี Tencent ถือหุ้นใหญ่จ่ายเงินทั้งหมด สามร้อยสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อมาซื้อลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสด League of Legends แต่เพียงผู้เดียว
คือ หมายความว่าไอ้ฮูย่าทีวีเนี่ยจะถ่ายทอดสดการแข่งขัน League of Legends ในประเทศจีนถูกไหมครับ
เออ
แล้วทีนี้เนี่ยไอ้ฮูย่าเนี่ยเจ้าของก็คือ Tencent นั่นเอง แล้วถามว่าไอ้เจ้าของลิขสิทธิ์เกม LOL ก็เป็น Riot ที่ Tencent ก็เป็นผู้ถือหุ้นนั่นเอง ก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนเอาเงินตัวเองจ่ายให้ตัวเอง
พลาดตัวเอง
ฟาดตัวเองเพื่อให้ตัวเองมีสิทธิ์ในการถ่ายทอดแต่เพียงผู้เดียว
เออ เอง นั่นแหละ
มันก็เลยแบบแปลกๆครับท่านผู้ชม มันก็เป็นเรื่องของธุรกิจเนาะ ถึงแม้ว่าจะบอกว่าเป็นในเครือเดียวกัน Tencent อะไรเงี้ย แต่ว่าอาจจะมีแบบ Tencent อ่า สมมติสมมติอันนี้เป็น Tencent เนาะ
เออ
เขาเรียกว่าเป็นเครือดีกว่า เป็นเครือบริษัทครับ สมมติอันนี้เป็นหัว Tencent เนาะ ก็จะมี Riot นะ มี Tencent นี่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  ซึ่งแต่บริษัทที่อยู่ในเครือเนี่ยก็จะถูกแยกออกจากกัน อ่ากำไรขาดทุนยอดขายอะไรแบบเนี้ย มันไม่ผสมปนเปกัน แล้วก็ง่ายในการจัดการ เขาจะได้รู้ว่าส่วนไหนของบริษัทส่วนไหนในเครือเนี่ยที่มันทำกำไรส่วนไหนที่มันทำขาดทุน
โอ้โห เนี่ยนักธุรกิจมาอธิบายเอง
อธิบายได้แค่นี้แหละ <laughs> ว่าข่าวต่อไปน่าจะเป็นข่าวสุดท้ายแล้วนะครับ ที่ตอนนี้เนี่ยจริงๆในในวงการเกมเนี่ยเราก็จะมีเห็นการขิงกันของเหล่าบรรดาผู้เล่นของแต่ละเกมเนาะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี เกมมือถือเกมอะไรก็ตาม แต่ว่าตอนนี้ครับมันเป็นเรื่องของเกม
อืม
พี ซี ครับที่ตอนนี้เขาได้มีการจัดอันดับกันขึ้นมา มีการจัดเกมนะว่าเอ้ยเกมไหนในไตรมาสแรกของปีนี้นะครับเป็นเกมที่ได้รับความนิยมสูงสุด แล้วก็เป็นเกมที่มีการจัดการได้ดีที่สุดในไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคนดูหรือว่าเรื่องของการจัดการแข่งขันทัวร์นาเมนต์หรือว่าเงินรางวัลนั่นเองนะครับทางด้านของ eSport Observer นั่นเองนะครับเขาได้มีการจัด tier นะว่าเกมไหนนะตอนนี้นะครับเป็นอันดับหนึ่งหรืออันดับท้ายๆนะครับเฉพาะ คิว หนึ่ง นะก็คือไตรมาสแรกของปีนี้นั่นเองครับซึ่ง tier หนึ่งนะครับอันดับที่หนึ่งเลยก็คือ League of Legends นั่นเองนะครับเป็นเกมที่ดีที่สุดนะตอนนี้อันดับที่สองนะครับเป็น ซี เอส โก นะครับแล้วก็อันดับที่สามครับเป็น Fortnite อันดับที่สี่นะครับเป็น Call of Duty อันดับที่ห้านะครับเป็น พับ จี อันดับที่หกเป็น Valorant นะครับอันดับที่เจ็ดเป็น Rocket League อันดับที่แปดนะครับเป็น Dota ทู นะครับอันดับที่เก้านะครับคือ Apex นั่นเอง แล้วก็อันดับที่สิบนะครับเป็น World of Warcraft นะครับ อันดับที่สิบเอ็ดครับเป็น Rainbow Six นะครับ อันดับที่สิบสองนะครับเป็น Overwatch อันดับที่สิบสามนะครับเป็น FIFA สองพันยี่สิบเอ็ด อันดับที่สิบสี่เป็น โอ้โห
Hearthstone
เกมโปรดของ
Hero of Warcraft แต่ก่อนมันมีชื่อนี้ แต่เดี๋ยวนี้เขาตัดออกแล้ว
อะไร แล้วก็อันดับที่สิบห้าครับเป็น Smite นั่นเอง อันนี้เป็นแบบว่าสถิติทั่วโลกเลยนะครับ
นะเขามีอ่าหลักหลักเกณฑ์ในการประเมินแต่ละเกมระดับอันดับที่เขาเรียงมาเนี่ยมันตัดสินจากอะไร
อืม อืม อ่าเกณฑ์มียังไงบ้างครับพี่แม็ก
นะครับ เกณฑ์นะครับก็คือมาจากจำนวนผู้เล่นของแต่ละเกม สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากเงินรางวัลหมุนเวียนในทัวร์นาเมนต์ทั้งหมด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จำนวนการรับชม e-sport ทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จำนวนการชมเกม ส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวนผู้ stream ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จำนวนทัวร์นาเมนต์อีก ห้าเปอร์เซ็นต์
ตรงนี้มีการปรับเปลี่ยนตลอดเวลานะ อันนี้อย่างที่บอกไปมันแค่ไตรมาสแรกเท่านั้น แต่ว่าถ้าหากว่าดูตามสถิติที่ผ่านมาเมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนๆหน้านี้นะครับ League of Legends เนี่ยเป็น top three ตลอดใช่ครับ
อยู่ tier หนึ่งตลอดรู้สึกจะอยู่ tier หนึ่งตลอด หรือว่าจะเป็น ซี เอส จี โอ เนี่ยก็อยู่รู้สึกจะหนึ่งตลอดเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับ Fortnite นี่ก็พอๆกันอะสาม top เกมที่แบบสุดยอดจริงๆ
ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับต้องขอบอกว่ามีผลมาจากโรคโควิดนะครับที่กำลังระบาดอยู่นี้นะครับโดยเกมที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดเนี่ยก็คือ League of Legends นั่นเองครับแต่ว่าเป็นการได้รับผลกระทบในทางที่ดีนะพอเป็นโควิดแล้วเนี่ยคนก็
อืม
work from home มากขึ้น ไม่ต้องออกไปทำงาน แล้วก็มีเวลาในการนั่งดูเกมอะไรที่บ้านอย่างนี้ด้วยมีการพูดเบื้องต้นนะครับว่าเกม
อ๋อ
League of Legends เนี่ยเป็นเกมยุคสมัยของอายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีพอดี เพราะว่าเป็นเกมที่แบบว่าอยู่ในช่วงมานี่ประมาณสักสิบปีได้แล้วมั้ง
ใช่ครับช่วง gen ประมาณวัยนี่แหละ
อืม ในขณะที่เกมประเภทเดียวกันอย่าง Dota ทู ถึงแม้ว่าจะเป็นประเภทเกมเดียวกัน แต่ว่ามีความเข้าถึงยากมากกว่า ไม่ค่อยต้อนรับผู้เล่นหน้าใหม่สักเท่าไหร่นะครับ
ผู้เล่นใหม่ใช่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบเกมเองที่ไม่ค่อยมีการแนะนำตัวผู้เล่นที่อยู่ในเกมเองนะครับ
อา
ที่ค่อนข้างที่จะ toxic นะครับไอ้พวกที่แบบอ้า
อาอา
อ้าเอออะไรแบบนี้นะครับ
เออ
<laughs> พวกแบบฆ่าคู่ต่อสู้ได้แล้วกด pause อะไรอย่างเงี้ยอย่าทำอย่าทำเหมือนผม
เออ
อาร์ โอ วี กับ Free Fire อยู่ไหนครับ
ที่ อาร์ โอ วี กับ Free Fire ไม่มีนะ ไม่ต้องสงสัยว่าเขาไม่ติดอันดับโลกหรือไม่ติดอะไรยังไง อันนี้เป็นการจัดอันดับของเกม พี ซี ถ้าเป็นการจัดอันดับเกม mobile นี่อาจจะติดก็ได้
แล้วก็อีกหนึ่งเหตุผลสำคัญเลยนะครับก็คือเรื่องของ พี อาร์ นั่นเองครับเรื่องของการโปรโมตตัวเกม อย่างที่เราทราบกันดีครับ Riot เนี่ยนอกจากสร้างเกมแล้วเนี่ยเขายังทำเพลงอีกด้วย มีพวกคลิปที่เป็นเรื่องราวของตัวละคร มีประวัติมีอะไรอย่างนี้นะครับมีเพลงมาทำให้คนดูมันเสพง่าย ในขณะที่เกม Dota ทู เนี่ยใช้วิธีการ พี อาร์ แบบเดิมก็คือใช้เพียงแค่ ที ไอ ครับคือใช้เงินรางวัลสูงๆมาล่ออย่างเดียว มันทำให้การแข่งขัน ที ไอ อ่ะคนดูสนใจเยอะก็จริง แต่พอหมด ที ไอ แล้วเนี่ยมันก็
ไม่มีคนดูเลย
มันก็ไม่มีคนดูมันก็เฉยๆไป
ก็ซึ่งตอนนี้ก็ไม่แน่นะ เพราะว่า Dota ทู เนี่ยก็มีกอ่าตัวการ์ตูนที่มาใน Netflix มาแล้ว
อา
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอ่าเขามีแผนการยังไง แต่ว่าก็ได้เห็นอะไรมากขึ้นสำหรับใน
อืม
Dota ทู แล้วกัน
ก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ ถ้าท่านผู้ชมอยากดูไลฟ์ของเรานะครับ สามารถดูได้ที่เพจ
เพจ Makgi Gaming
สะกดให้ดูหน่อยครับ
M A K G I Gaming
อ๋อโอเค